เจ้าคุณพระวิเทศรัตนภรณ์ ประธานอำนวยการวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระกิติญาณวิเทศ เจ้าวาดวัดวชิระธรรมพิประทีป ลองไอแลนด์และเมาเวอร์นอน ครูบาอาจารย์พระธรรมทูต ทุกรูป ขอ เจริญพรศรัทธาญาติโยมลูกหลาน พระเดชพระคุณ พระเทพมงคลวชิรรังสี ชีวานันทมหาเถระ วันนี้ วัดป่า สันติธรรม วัดป่าธรรมรัตน์ ร่วมกันเป็น เจ้าภาพ สวดพระอภิธรรม ถวาย พระเดชพระคุณ พระเทพวชิรรังสีหรือหลวงตาชีของพวกเรา เป็นกรณีพิเศษเกี่ยวกับเวลา คือเวลาปกติที่วัด ไทยกรุงวอชิงตันดีซีก็สวด หนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มเสร็จก็ประมาณ สองทุ่มกว่าๆสองทุ่มครึ่งเพราะมีการเลี้ยงในตอนเย็นด้วยเลี้ยงข้าวต้ม เป็นแบบประเพณีไทย เพราะว่ามาสวดคืนวันที่สอง นะคืนวันที่หลวงพ่อได้จากไป มามาไม่ทันนะถึงมาทันก็คงจะกลางคงจะดึกมาไม่ทัน ก็เลยมาเอาวันที่สองที่สวด ก็เลยได้เห็นพิธีที่ท่านทำ แล้วก็วัดป่าสันติธรรมก็สวดตั้งแต่วัน พฤหัสศุกร์เสาร์สามวัน ก็พูดทุกวัน พูดเอง คิดว่าวันเสาร์ได้พูดได้ดีที่สุดนะ ถ้าใครไม่ได้ไปถ้าไปฟังวันเสาร์ถ้าจำได้ก็คงจะ ดีแต่ไม่ได้ไปหมดทุกทุกวัน วันเสาร์ ที่วัดป่าสันติธรรม นะคณะของท่านผู้อำนวยการ ดรกุลสุนทรกุญชรไทยธาราหนึ่งสองเป็น เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพหลักเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาหมด มาในนามของลูกหลานแฮมตันโรด ซึ่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ประธานวัดป่าสันติธรรม อาจารย์สมานจันทนามศรีก็อยู่นี่ป่วยหลายวันนึกว่าจะมาไม่ได้ แล้วก็รองประธานทั้งหมดก็อยู่นี่ แล้วก็กรรมการพระสงฆ์ปิดวัดหมด นะถ้าผู้ร้ายเขาไม่กลัวดอกมิสเตอร์ทรัมป์ก็คงจะไปบุกวัด ตอนนี้มันกลัว นะไม่กลัวดรทรัมป์หรอกมันกลัวจระเข้อยู่ที่ฟลอริดา เพราะว่าแกจับไปไว้ตรงนั้น หลวงตาเป็น พระมหาเถระ ที่เป็นรัตตัญญู ตรงไปตรงมา มีอะไรก็พูดตรง หลวงตาไม่ได้เก็บไว้นะ หลวงตาจะบอกทุกคนทุกหาทุกคน จะบอกตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรปิดบัง มือหลวงตาไม่เคย กำไว้ เพื่อให้ศิษย์ทายเป็นปริศนา แต่หลวงตาแบมือออกว่าฉันมีอย่างนี้ เธอจะทำตามอย่างนี้ได้ไหม หลวงตาไม่มีกำมือ ไม่มีอะไรปกปิด หลวงตาเป็นรัตตัญญู ที่ผ่านโลก หลวงตามีชีวิตยืนยาวนาน หลวงตาเกิดปี จำปีฝรั่งได้ไหม หนึ่งเก้าสองห้า นะ วันที่เก้าเดือนจูนปี หนึ่งเก้าสองห้า หลวงตาละสังขาร สิบสาม มกรา หนึ่งเก้า สองศูนย์สองหก เอาบวกกันดูที่ได้หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง แต่มันออกศูนย์สองหวยไทย ประเทศไทยไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้าเขานะ ตอนต้นชีวิตหลวงตาบวชเป็นพระใหม่ๆ อยู่ในช่วงมหาสงครามโลกครั้งที่สอง เหตุการณ์ใหญ่ที่สุดของคนอเมริกันก็คือกรณีเพิร์ลฮาร์เบอร์ โยมจำได้ไหม หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าสี่ห้า ก่อนที่จะสงครามระงบ หลวงตา อยู่ในภาวะที่อดอยาก หลวงตาก็ผ่านยุคนั้นมา ด้วยความเรียบร้อย เราไปพูดกับคนอเมริกัน คนแก่หรือคนหนุ่ม คนที่ศึกษา history ของอเมริกันก็จะรู้ว่า สงครามอ่าว สงครามฮาร์เบอร์ มันรุนแรงขนาดไหน ตัดสินชีวิต ของ สงครามโลกครั้งที่สองเลย ตอนนั้นถ้าเราเทียบกับอายุของพระเดชพระคุณก็แค่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปี นะกำลังเรียนรู้กำลังศึกษาและกำลังลำบาก หลังจากนั้นอีก ไม่กี่พรรษาก็ประมาณสิบพรรษา หลวงตาก็ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอ ก่อนที่จะผจญกับโลก ซึ่งเป็นโลกของการเมือง พระเดชพระคุณก็ได้ มีครูบาอาจารย์ก็คือหลวงพ่อสมเด็จวัดมหาธาตุ อาสภมหาเถระ ซึ่งหลวงตาได้เลื่อมใสในปฏิปทาปฏิบัติตามท่าน แล้วก็เข้ากรรมฐานเข้าวิปัสสนาที่ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ แล้วก็ไปปฏิบัติที่วิเวกอาสม หลวงตา ผจญโลก อยู่ใน สันติปาลารามก็คืออยู่ในเรือนจำของสันติบาล แต่ว่าหลวงตานั้นอยู่น้อยกว่า เจ้าประคุณสมเด็จอาอาสภมหาเถระ หลวงตาจึงเข้าใจสัจธรรมของชีวิต เข้าใจวิถีของการเมือง เพราะฉะนั้น ใครที่คุยเรื่องบ้านเรื่องเมืองกับหลวงตา คนที่เป็นสีเสื้อต่างๆ จะไม่ชอบหลวงตา เพราะหลวงตาจะเป็นสีเดียวเลย ก็สีแห่งความเป็นประชาธิปไตย หลวงตาจะเป็นสีเดียว แล้วหลวงตาไม่เคยยอมเรื่องนี้นะ เพราะหลวงตาผ่านโลก ที่หลวงตาผจญด้วยชีวิตของหลวงตาเอง สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้ชีวิตหลวงตา เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ซื่อตรงต่อสิ่งที่หลวงตาพูดหลวงตาแสดงออก เป็นคนตรงต่อเวลา คงไม่ต้องพูดอะไรมากญาติโยมที่อยู่กับหลวงตาตั้งแต่หลวงตามาอยู่นี่ เมื่อ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว ท่านไม่เคยเปลี่ยนวิธีการ ที่จะพูดกับลูกกับหลานกับญาติกับโยม แม้กับลูกหลานที่เป็นพระธรรมทูต หลวงตามีความเข้มแข็ง อย่างที่พระสงฆ์พระธรรมทูตที่อยู่กับหลวงตา รุ่นแล้วรุ่นเล่า ที่ผ่านการอบรมบ่มเพาะจากพระเดชพระคุณหลวงตา ด้วยการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง จะรู้ว่าหลวงตาไม่เคยเปลี่ยน ญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็เหมือนกัน ชอบให้หลวงตาว่า ชอบให้หลวงตาดุ ชอบให้หลวงตาชี้ เพราะนั่นคือตัวตนของหลวงตา หลังจากที่หลวงตาท่านปล่อยวางแล้ว ก็คือไม่พูดแล้ว ญาติโยมกลับไม่สบายใจ อยากได้ยินเสียงดุจากหลวงตา อยากได้ยินเสียงว่าจากหลวงตา เพราะนั่นคือพลังความเมตตา ความเอ็นดูที่หลวงตามีต่อลูกหลานยังมีอยู่ หลวงตาปล่อยวางคนก็ไม่ค่อยสบายใจบอกได้ยินเสียงหลวงตา แต่นั่นก็เป็นวิธีของของชีวิต วิธีธรรมดาธรรมชาติของชีวิต ก่อนที่หลวงตาจะละก็มากราบหลวงตาก่อนที่หลวงตาจะเสียประมาณ สามสี่ วัน ความจำของหลวงตาก็ยังเยี่ยมอยู่ กำลังจะกลับ เพราะว่ากลับไปเตรียมงานทำบุญประจำปีที่ ร้านไทยเอราวัณในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม กำลังจะกลับเพลแล้ว กำลังเตรียมกรองพระกลับ อาจารย์มหาสงบกำลังมากราบ มากราบหลวงตาจะลา หลวงตาลืมตาดู เห็นอาจารย์สงบ ก็ถามว่าอุดมไปไหน เมื่อวานนี้เห็นอยู่ แล้วก็นึกเขาบอกหลวงตาวันนี้ทำไมไม่ถามไปถามทำไมเมื่อวานนี้ แสดงว่าความจำของหลวงตานั้นดีมาก พอหลวงตา พอหลวงตาถามอาจารย์สงบก็ขึ้นไปที่กุฏิไปตามมา มากราบหลวงตา นั่นคือภาพสุดท้าย ที่หลวงตาได้เมตตาได้กราบ ก่อนหน้านั้นก็มาเวลามีงาน จะมาคุยกับหลวงตาเมื่อครูบาอาจารย์ท่านออกไปทำหน้าที่ทำอะไรหมดแล้ว ก็ไปนวดบ้างอะไรบ้าง ท่านจะยอมสำหรับลูกหลานที่อยู่องค์สององค์จะยอมให้ทำ แต่ถ้าคนเยอะๆ ญาติโยมเยอะๆ ท่านจะไม่ให้ทำ เพราะว่าท่านช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ วันนี้ เราก็เหลือแต่ จิตวิญญาณของหลวงตาที่อยู่กับเรา คือความเป็นรัตตัญญู ความเป็นผู้ซื่อตรง ต่อหลักพระธรรมวินัย และก็สิ่งที่พวกเราทั้งหลาย จะได้สืบต่อสืบสานเจตนาก็คือ เอาธรรมะ เอาร่องรอย สิ่งที่หลวงตาได้ฝากฝังไว้ตลอดชีวิตของท่าน ให้กับเราเพื่อ ให้ปฏิปทา ให้ร่องรอยความประทับใจ สิ่งที่หลวงตาฝากไว้ในโลกนี้ ให้อยู่กับเราตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมในวันนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญตลอดไป ขออนุโมทนา
สาธุ